สร้างใหญ่โตถึง 6 ห้องนอน ป๊อก มากกี้ กว้านซื้อที่ดิน สร้างเกสต์เฮาส์สุดหรู ขยันทำงานจนรวย พากันสร้างเนื้อสร้างตัวเก่งมากจริงๆค่ะ สำหรับคู่รักป๊อกภัสสรกร เจียราธิวัฒน์และมากกี้ราศี บาเลนซิเอกา เจียราธิวัฒน์เราจะเห็นว่าทั้งคู่พากันสร้างบ้านหรู อยู่กันอย่างอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา ทายาทแฝด ล่าสุดได้ซื้อที่เพิ่มสร้างเกสต์เฮาส์ในบ้าน ที่เผยให้ชมผ่านช่อง YouTube Mindset TV ที่หนุ่มป๊อกบอกว่า จะพาไปดูรอบบ้านหลังจากได้ซื้อที่เพิ่ม มาจากความต้องการของตัวเองและคุณพ่อ ซึ่งตนก็จะทำเป็นเกสต์เฮาส์สำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตน เพื่อนมากกี้ เพื่อนคุณพ่อหรือเพื่อนใครก็ตามที่มาที่นี่ จนรู้สึกไม่อยากกลับ ขับรถกลับบ้านไม่ไหว เลยเกิดไอเดียสร้างขึ้นมาอยู่ด้วยกันกับพวกเราสำหรับเกสต์เฮาส์หลังนี้มีทั้งหมด 6 ห้องนอน นอกจากนี้ที่ติดกันทำที่จอดรถ เพราะที่จอดรถไม่พอ ทั้งคู่ก็ได้พาไปดูที่จอดรถสุดหรูด้วย บอกเลยค่ะว่าการทุ่มเงินสร้างครั้งนี้ แฟนคลับต่างชื่นชมการใช้เงิน และตะลึงความรวยตามๆกันเลยทีเดียว